ค่ำคืนนี้ก็อยากจะร้องเพลงนะ ประกอบ โอ เอส ที เรื่องดาวพระศุกร์นะ ซึ่ง เวอร์ชันที่ผมชอบร้อง ก็คือเวอร์ชันของกบสุวนันท์ครับชื่อเพลงแค่รักก็พอ ตอนนี้ก็มี ยอด เอ่อ ยอดวิวนะฮะยอดไลค์แล้วก็ ยอด Subscribe ในช่องของผมนี่ เอ่อมาก เกิน ปกตินะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะเพลงแค่รักก็พอเวอร์ชันที่ครบ สามสิบ ปีครับที่ผมได้อัปโหลดไป เมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ ก็ มันจะมีอีกเพลงนึงที่ศรรามเทพิทักษ์นะพระเอกของเรื่องได้ขับร้องไว้ชื่อเพลงดาวพระศุกร์ครับตรงกับชื่อละครนะ แต่ว่าเพลงนี้ผม ไม่ค่อยได้ ได้ร้อง แล้วก็ตอนที่ดูละครก็จำไม่ค่อยได้ จำแค่เมโลดี้ของเพลงในละเอ่อในประกอบใน ละครนะครับ นี่ก็จะร้องให้เพื่อนๆ สมาชิกช่อง Dream LekOเมโลดี้ฟังนะถือว่าเป็น ของขวัญพิเศษสำหรับช่องผมแล้วกันนะครับก็อาจจะ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะเนื่องจากไม่ค่อยได้ร้องเพลงนี้ครับ ก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับ ทุกข์ทนมาเท่าไร แต่ดาวก็ยังเป็นดาว ร้อนร้อนและเหน็บหนาว ยังสกาวสดใส เพราะคนที่ดี ก็ดีข้างในจิตใจ ร้าวแรงสักเพียงไหน ใจก็ยังคง ไม่พรั่งพรู บาดเจ็บร่วงลงเพียงชั่วคราวไม่หวั่นไหว ดู แต่ไม่เคยยอมแพ้ เจ็บมาเท่าไรไม่ท้อใจ สู้ไปสักวันจงได้ดีหากใจนั้นในวันนี้ ยังมีวันที่สมใจ จะเป็นอีกแรงก็ช่วยเธอให้เธอแต่วันที่ยิ่งใหญ่ ในความฝันที่สดใส สว่างไสวเช่นดาว กับเจ็บบาดเจ็บลงตอนชีวิตชั่วคราวไม่หวั่นไหว เจ็บ เพื่อความเท่าไร แต่ไม่เคยยอมแพ้ เจ็บมาไม่เคยไม่ท้อใจสู้ไปสักวันคงได้ดี หากใจนั้นไม่หลบหนี ยังมีวันที่สมใจ จะเป็นอีกแรงคอยช่วยเธอให้เธอเจอฝันที่ยิ่งใหญ่ ให้เธอฝัน นั้นสดใส สว่างไสวเช่นดาวให้ความฝัน สดใส สว่างไสว เช่นดาว
ขอบคุณครับ ก็มีที่ผิดเยอะเลยครับผม เอ่อสู้ๆครับ